yira kālu kaph lúp Emmanuela yu iyi nga a iyi yataraṁ Thermod is kara' a iyiyyataraṁ ārwa bideig apipu भगवापे पाचिता सखा झुगता

สัมมาสัมพุโพระกวาาสมมาสพระกวาโังพรวาตังอภิวาเทมิ

โสวุตโะเมสมิเกสรโตตุตุกาสคาตาจะิาตาจะหิตาสเมพทธสหนิยานเสริรันเจวิตานเจทางวันดาตังจะริะเมโอาเสวสุโภติ

นามเมวัดามะนายัญปนยามปสุตังปิทะสัพเพยิอันตรายาเมฆาเอสวเตชัสากาเยนวัจยะวัจตสาะข้าเมุกังประกาศเมยยังคขโมะติการณะตุปะจเจตังการบริกรรมป

ยสัพพะนิรามทารนังเกวัมุตมะตัติญาโุสติทานังวันดาไิตังสิเรนังสางฆาสาหัสมมตังโัวสามโฆไมอิังไมเทรันสางโคทุกาสคาตา

ดมมะเนยนาญาปบนญาปสุตัอิทักสัพเปิันตรายาเมมาเอสอัสเตชัสานกายนาวาจายวเจตสาวาสังเขกุคะมังกัขตังมะยายังสังขปฏิคันทุอจิยตังการะเตระสัมวุลิมสังเข Jawab kita wahai siapa sabatika daya sabatika daya dan sama kasawan ata masih ring sabatika sadam katika

ताया ओ नया bạch maiya abaja web kỹ thuật yawakilana bạchaya peta chabare karu bari kutawa sao ya vạch yawakupan nanang baya bati nam, nam Bà आनमयां जि सना का जोक्षे गुण तरा राजा पिता जया राममम राजहि न जाय जा लोकापालज जा देवदा यामो वितमनो सा चमाचता वेरिका बिचा सर्वे नता सुखी होत पुन्यानि परकाणि ले सुखं गतेवे तमे दोकि पाप बेदो मतम इमिना पुन्याकमेन इमिना उद्विसनचा khi bà ra bê chị bà nát hò mâm bà ta yêu bay đã dạy cho vòng về hôm nay <Nicum> thì bà nhã sẵn để khó vừa yamin <Nicum> ạ bà nắm <Nicum> bắt nó gặp sẵn đi bà vâ rô nát hò nát hò nát hò rụt hò นาโตปัจเจกัพุทโธจ้สังกูนาตตารุมะมังเอสุตตะมานุภาเวนะมาโลกสังละปันตุมาคูติพนโกนุูสตนีแพ่ไปให้ไัยศาลถึงมปานดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติเป็นศิษกันก่อนเกิดรื่องตำนานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ทการได้กุศลผลนี้เกินสะเพสตาแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อทุกข์เลยแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราอุตโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาเพสัตตาสัตต ăn ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เคยแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นอภัยยาปัชจายอตโตจงเป็นศพเป็นศพเถิดอย่าได้พยายาทเปลี่ยนเบียดชึ้งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เคยแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้น อาบิณญาห์โตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่จึงตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีอัคคานังบริหารโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นเาราปุชาที่เกิดเป็นอันดราชาที่เกิดเป็นสังเสาชาที่เกิดเป็นโอปปัตติกาลล้อจงมาลาสวรูปซ้อนพละโบนไอตัวตัวทุกตัวฉศเท